แล้วก็พี่ธีก็ไปเก็บไข่ไก่ด้วยใช่ไหมลูกใช่ไหม พี่ธีเก็บไข่ไก่ใช่ไหม ไหนเอาออกจากปากก่อนไปเก็บไข่ไก่ใช่ไหมคะ สนุกไหม
หนู
เหรอแม่ไก่เขาดุไหมลูก
ไม่อยู่
ไม่ดุเลยเหรอ
แม่ไก่ใจดีใช่ไหมลูก
อ๋อ แม่ไก่ใจดีแล้วพี่ธีไปเก็บไข่ไก่ของแม่ไก่มาเหรอลูก
ดูก็วิ่งไปเถอะดู
เหรอ
ลูกเราแค่คนนี้ไว้หาลูกเราด้วย พ่อพ่อ
ครับ
เออ
อ่ะ ย้ายมาซะละ โอ้ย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 หนูมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ๆติดหวัดนะ
นั่นน่ะสิ
ติดหวัดออนไลน์
อี ไม่ทำไมเห็นทำไมเห็นแค่พิธียอม
ก็หนูไม่ไปนั่งตรงนั้นน่ะ
อ้าวก็หนูไม่นั่งอ่ะ
หนูไปนั่งตรงนั้นสิ
เออ
ทำไม
ขึ้นมาเร็ว
ไม่อยาก
ขึ้นมานั่งเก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 ่ง
ไม่อยากดูพิธี เราไม่ได้เห็นพิธีอ่ะ
อ้อยมา
ทำไม
ไม่อยากดูพิธี
อ้อยอ้อยอ้อยอ่ะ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 น้องพี
อืมอ่ะให้เห็นน้องพี
มันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมลูกทำไม
น้องพี
เอา
อ้าวพี่ธีเขาสลบไปแล้วเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครเห็นพี่ธีมั่งพี่ธีเขาหายไปแล้วนะคะ ใครเห็นพี่ธีมั่ง
เฮ้ยพี่ทีหายไปจริงด้วย
พี่ธีเขาตัวยาวเป็นอุ้ย
I never, never is.
เป็นโคโคไดแล้วเนี่ย
Hey, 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 my, hey, hey.
เฮ้ยอ้าวพี่ธีอยู่ที่นี่เอง
โนโน
no no มามิ
ครับ
เรียกมามิดีกว่ามามิ help me
น้องพีทำอะไรลูก
ตีพ่อพ่อ
อ้าวน้องพี
อ้าวอ้าวอ้าว เอาแล้วมามีเขาตีไม่หยุดเลย
น้องพี มานี่มา
อ้าวแล้วค่ะศึก ศึกระหว่างอ้าวน้องพีและ พ่อพ่อ ยกที่หนึ่ง เบ่ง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  อ้าวผู้ชมของฉันพี่พี
มีคนถามว่าเริ่มทานได้อายุเท่าไหร่
ย้ำทานได้เท่าไหร่มามี
เริ่มทานได้ตั้งแต่สามขวบขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าลูกเราก็ทานตั้งแต่สามขวบ
โอ้แต่จริงๆเรา เราเราทานประมาณสองขวบเนาะหนึ่งขวบ
ใช่ สามขวบเพราะว่าบีบใส่อาหารนะเนาะ
สองขวบกว่าๆไง
อืม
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 บีบใส่อาหารได้ เธอยังกินไม่ได้นะจ๊ะ
น้องพี
ไหนพี่ธีเล่าเล่านิทานให้พ่อพ่อฟังได้ไหม
เห็นเขาบอกว่ารักลูกอยากให้ลูกขาด ดี เอช เอ นะคะ แม่แม่คนไหนสนใจทักออฟได้ค่ะนี่
อืม น่าน่าน่า
เป็นตัวแทนเข้ามา
กวาดลูกค้าไปเลยค่ะคุณตัวแทน กวาดคุณลูกค้าไปเลยค่ะนี่นี่เด็กนักเรียนของดิฉันดิฉันส่งเข้าประกวดผู้ผู้ทาน
นี่คือหนูหนู
นักเรียน ผู้ทาน ดี เอส เอ เข้าไป ตั้งใจเรียนหนังสือ อ่า
รู้สึกว่าพี่ธีร์เขาตัวดำขึ้นไหม ที่
ออกแดดไงไปโรงเรียนไงใช่ไหมที่โรงเรียนเคยออกมาเล่นที่สนามไหมครับเพลกราว
เรียนใช่ ไม่ไม่ไม่มัน น่าจะตอนที่ไป outing อ่ะตอนที่ไป field trip อ่ะ
อ๋อ อ๋อแดดทั้งตลอดใช่ไหม
ใช่แดด ออก เจอแดดเยอะ
แต่ว่าแต่ว่าคนที่แบบผิวขาวอย่างน้องพีหรือพี่บีมน่ะ
เด็ก เตอร์เป็น
ก็คือเม็ดสีเขาเป็นสีขาวตอนนี้มันก็จะแค่คล้ำๆแหละแต่เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นคืนพี่บีมเคยตัวดำเหรอคะ
อืม อืม เคยอยู่นะตอนแบบเรียนว่ายน้ำเยอะๆอ่ะ
ฉันเห็นถ่ายละครก็แดงๆแล้วก็ขาวเหมือนเดิม นี่จากใจเลยค่ะจากใจผู้ผู้ผู้จัดการ
เดียววิธีอย่างเดียว
อ่าแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องดูด้วยลูก
อ๋อ น้องอยากอ่านด้วยอะลูก
ให้น้องอ่านด้วยพี่ธีอ่านให้น้องฟังได้ไหม อ่ะ
อันนี้ไหนไหนบอกซิมีตัวอะไรมั่งบอกน้องหน่อย
อ่าบอกน้องที่มันมีตัวอะไรมั่งพี่ธี
น้องพีมานี่เราสั่งกูมูก่อน
ต้องกินยาลดน้ำมูกนะคืนนี้
เขาเขากินอยู่น้องพีมานี่
มันจริงๆมันต้องกินสามอาหารไอ้สามอาหาร
เหมือน เหมือนคู่แฝดเนี่ย พี่ธีร์ผมยาวแล้วเนอะอาทิตย์หน้าเราไปหาเรื่องตัดผมกันดีกว่านะพี่
แต่เปลี่ยนทรงนะแล้วเปลี่ยนทรงกันดีไหม
แม่เขาอยากไว้ตรงนี้
เหรอ
เธอว่าไง
เปลี่ยนเป็นทรงไหนอะ
ขอโทษค่ะ